สวัสดีพี่น้องปองปาย มาหน้ามือนี่เจอเลยพี่น้อง ปัญหาเกิดแล้ว เขาออกฮวง เม็ดกำลังเขียวๆพี่น้อง ปัญหาเกิดเลยพี่น้อง ฟังทางนี้บ่ล่มพี่น้อง เขาล่มพี่น้อง เขาล่ม ปัญหาเกิดเลย ล่มแช่น้ำพี่น้อง เจอปัญหาแล้วพี่น้อง เขาล่มพี่น้อง ข้าวหอมมะลิ ร้อยห้าพี่น้อง ล่ม หลังจาก ฝนตกแล้วก็ล่มพี่น้อง ข้าวออกฮวงกำลังเม็ดเขียวๆพี่น้อง ล่มแล้วพี่น้อง ปัญหางอกแล้ว นี่นะข้อเสียพี่น้อง ถ้า ข้าว ออกฮวงเขียวๆสิล่มแช่น้ำเลย มันก็สิเฮ็ดให้ฮวงข้าวของเฮาเน่าพี่น้อง ก็ก่อให้เกิดปัญหาคือข้าวเน่าเก็บผลผลิตบ่ได้ ขนาดเป็นนาอินทรีย์ได้นี่พี่น้องบ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมี ก็ถือว่าต้นสูงแฮงพี่น้องต้นสูงแฮง สาเหตุอีกอย่างหนึ่งก็คือพ่อไหนบ่ได้ตัดใบเขาพี่น้องเขามันเลยต้นสูง พอมันออกฮวงแล้ว มันกะ หนักฮวงมันกะเจอลม มันกะลมพัด เฮ็ดให้เขาล่มพี่น้อง ปัญหางอกแล้วแปลงนี้ เกษตรอินทรีย์มือใหม่คือพ่อหน่อยเจอปัญหาละปีนี้พี่น้องเขาล่มพี่น้องล่มแช่น้ำ ม่วนที่ล่มแช่น้ำนี่ ฮวงข้างล่างที่แช่น้ำก็มันก็จะเน่าบ่สามารถเก็บผลผลิตได้ นี่ละปัญหาพี่น้อง สำหรับเกษตรกรชาวไร่ชาวนาก็สิพ้อปัญหา แตกต่างกันไปพี่น้อง สาเหตุอีกอย่างหนึ่งแปลงนี้ของป้าหน่อยก็ บ่มีที่ระบายน้ำเป็นแปลงที่ต่ำที่สุดใน แปลงอื่นๆสูงกว่าแปลงนี้จะเป็นแปลงที่ ต่ำกว่าหมู่น้ำไร่อื่นก็สิ ไหลลงมาแปลงนี้แล้วก็ สิปล่อยลงสาตอนนี้สาสองหน่วยเฮาน้ำเต็มแล้วพี่น้องน้ำเต็มสาแล้วก็ เลย บ่สามารถระบายลงสาได้ เพราะว่าระดับไอ้ ไร่นาเฮาต่ำกว่าระดับน้ำสามันก็เลยระบายบ่ได้พี่น้อง จะเอาเครื่องมาสูบน้ำลงสากะบ่ได้อีกสาเต็มเบิดละสองหน่วย ข้าวกำลังเขียวๆพี่น้อง ข้าวออกฮวงเขียวๆกำลังเป็นข้าวเม่า สามารถเฮ็ด กำลังสิเป็นข้าวเม่าที่ ก็สิประมาณนี้แหละที่พี่น้องเพิ่นเอาเก็บไปเฮ็ดข้าวเม่าพี่น้อง เม็ดเขียวๆงามพี่น้อง แต่กะ แปลงนี้ก็ล่ม ล่มละ ฝั่งหนึ่งพี่น้อง ก็ถือว่าล่มบ่หลายปานใด แต่กะนี่ละมาถ่ายให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งว่าปัญหาของเกษตรกรถ้าเจอข้าวล่มจั่งซี้กะ คันล่มแล้วมีน้ำแช่น้ำกะ ข้าวกะสิ ออกฮวงเขียวๆสิแช่น้ำกะ เน่าพี่น้อง เน่าเลยเก็บผลผลิตบ่ได้ แต่ก็เป็นกำลังใจให้กันในเด้อพี่น้อง ผู้ใดเจอปัญหาข้าวล้มแช่น้ำเม็ดข้าวแช่น้ำบ่มีทางสูบน้ำไปกะ เป็นกำลังใจให้พี่น้อง บางพื้นที่เพิ่นก็น้ำท่วมเสียหายหลายไร่เก็บผลผลิตบ่ได้กะป้าหน่อยกะเป็นกำลังใจให้พี่น้องทางที่น้ำท่วมทงไฮ่ทงนาเพิ่นหลายๆพื้นที่เป็นกำลังใจให้คือกันเด้อพี่น้องสู้ๆไปนำกันพี่น้องภัยธรรมชาติ แต่ละพื้นที่กะประสบเหตุบ่คือกันพี่น้อง บางพื้นที่กะน้ำท่วมช่วงนี้กะปลายฝนต้นหนาวพี่น้องกะดูแลสุขภาพกันในเด้อพี่น้องเป็นห่วงเป็นใยกันไอ้มื้อนี้พ่อหน่อยกะบ่ได้มาหน้าหลายมื้อพี่น้องกะมื้อนี้ก็เลยมาเก็บบรรยากาศท้องไร่ท้องนาข้าวหอมมะลิร้อยห้าของเฮาอีกแปลงหนึ่งพี่น้อง แปลงนี้เริ่มข้าวเริ่มล่มแล้วพี่น้องกะล่มบ่หลายดอกพี่น้อง สูงแฮงพี่น้องกำลังเป็นข้าวเม่าพี่น้องกำลังเป็นข้าวเม่าเม็ดกำลังเขียวๆพี่น้องบ่ทันแก่ส่วนไอ้ข้าวของแม่ที่เพิ่นเฮ็ดไอ้กขสิบห้ากะคาดว่าสิเกี่ยวปลายปลายเดือนตุลานี่แหละพี่น้องถ้าเพิ่นเกี่ยวมื้อใดก็สิถ่ายคลิปเกี่ยวมาฝาก เอฟ ซี สำหรับคลิปนี้ก็เป็นกำลังใจให้กันในเด้อพี่น้องมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Phongneng channel เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้ป้าหน่อยก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย